สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ครูก๊อปปี้ครับ ก่อนอื่นเรามาทบทวนความรู้เดิมครั้งที่แล้ว เกี่ยวกับสนามแรงแม่เหล็กกันก่อนครับ นักเรียนเคยสังเกตเข็มทิศหรือไม่ ทำไมถึงชี้ไปทางทิศเหนือเสมอ
ที่เป็นแบบนั้นเพราะมีแรงกระทำกับเข็มทิศ คือแรงแม่เหล็ก ซึ่งเกิดจากทำให้เกิดสนามแม่เหล็กเกิดขึ้นบริเวณโดยรอบครับ
ใช่แล้วครับ แล้วนักเรียนคิดว่าสนามแม่เหล็กเป็นปริมาณอะไรครับ
เป็นปริมาณเวกเตอร์ค่ะ เพราะมีทั้งขนาดและทิศทาง ซึ่งมีทิศพุ่งออกจากขั้วเหนือ พุ่งเข้าขั้วใต้ของแท่งแม่เหล็กค่ะ
ต่อไปเรามาเรียนรู้จากการทดลองสนามแม่เหล็กจากลวดตัวนำกันเลยครับ จากการทดลองเมื่อเราให้กระแสไฟฟ้าผ่านลวดตัวนำ จะเกิดสนามแม่เหล็กรอบลวดตัวนำเป็นวง ทราบได้จากเข็มทิศที่วางรอบลวดตัวนำ มีการเรียงตัวเป็นวงรอบลวดตัวนำ และเข็มทิศชี้ไปตามสนามแม่เหล็ก โดยสามารถใช้กฎมือขวาเพื่อหาทิศของสนามแม่เหล็ก โดยการใช้กฎมือขวากำรอบเส้นลวดตัวนำ ให้หัวแม่มือชี้ไปในทิศทางของกระแสไฟฟ้าทิศของการวนะรอบของนิ้วทั้งสี่จะชี้ทิศของสนามแม่เหล็ก และกลับกันเมื่อกลับทิศของกระแสไฟฟ้า ทิศทางของสนามแม่เหล็กก็จะกลับทิศไปด้วย เอาละครับ นอกจากลวดตัวนำเส้นตรงแล้วยังมีลวดตัวนำวงกลม เมื่อให้กระแสไฟฟ้ากับขดลวดวงกลม จะทำให้เกิดสนามแม่เหล็กเช่นกัน โดยทิศทางการตั้งฉากกับระนาบของขดลวดตัวนำวงกลมครับ และการเกิดทิศทางสนามแม่เหล็ก โดยใช้กฎมือขวากำลวดวงกลมนิ้วหัวแม่มือชี้ไปตามทิศของกระแสไฟฟ้า ทิศของสนามแม่เหล็กจะหมุนภายในลวดตัวนำครับ และถ้าเรานำขดลวดที่เป็นวงกลมหลายยวงวงเรียงซ้อนกันจะเกิดเป็นขดลวดโซเลนไอยอแล้วให้กระแสไหลผ่าน สนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้นสภาพเช่นเดียวกับแท่งแม่เหล็ก โดยขั้วแม่เหล็กที่เกิดขึ้นมาหาได้จากกตมือขวา วนนิ้วทั้งสี่ไปตามกระแสที่ไหลในขดลวด นิ้วหัวแม่มือจะชี้ทิศทางของสนามแม่เหล็กครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่เรียนเรื่องสนามแม่เหล็กจากลวดตัวนำที่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่าน นักเรียนมีข้อสงสัยกันบ้างไหมครับ
มีค่ะ หนูอยากสอบถามเกี่ยวกับการใช้กฎมือขวา ให้เรากำมือขวาและใช้หัวแม่มือแทนทิศทางของกระแสไฟฟ้า แล้วเราจะหาทิศของสนามแม่เหล็กไฟฟ้าจากสี่นิ้วที่เหลือ ถูกต้องไหมคะ
ใช่แล้วครับ เก่งมากครับ สำหรับวันนี้ถ้านักเรียนเข้าใจเกี่ยวกับสนามแม่เหล็กจากลวดตัวนำแล้ว ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ ขอให้เรียนวิทยาศาสตร์อย่างมีความสุขครับ